สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัว แว่นตานะครับของ FESTOOL นะครับสำหรับแว่นตาตัวนี้ก็ number อยู่นี่นะครับ 500119 โอเคแว่นตาตัวนี้ เป็น ผลิตโดยบริษัท UVEX นะครับ UVEX นี่เป็นบริษัทผลิตพวกหมวกกันน็อกแล้วก็แว่น safety ของเยอรมันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ มีแพ็กเกจเขานะครับก็จะให้ห้อยมาอย่างนี้ โอเคผม แกะมาถึงตัวซองใส่ของเขานะครับ ตัวซองใส่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นแบบ เหมือนผ้าเช็ดแว่นนะครับมันสามารถใช้เช็ดแว่นได้นะตัวนี้ มันจะเป็นคล้ายๆผ้าพวกไมโครไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้เช็ดทำความสะอาดแว่นได้แทนผ้าเช็ดแว่นนะครับแล้วก็พกพาได้ด้วยก็ทำมาค่อนข้างโอเคนะ มาตรฐานแว่นแบบแพงๆหน่อยนะครับ โอเคมันจะห่อมาอย่างนี้นะครับสำหรับแว่น safety คือตัวนี้ สีเนี่ยมันจะเป็นของแบบ FESTOOL เลยครับท่านผู้ชม สีที่ของแว่น safety นะครับมัน ก็แล้วแต่คนชอบนะจริงๆแล้ว โอเคครับผมแกะออกมาเนี่ยรู้สึกว่าไอตัวเดี๋ยวมาดูที่สันจมูกก่อนตัวสันจมูกเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ให้ตัวได้นะท่านผู้ชม ก็ ให้ตัวได้ นี่ครับอันนี้ตัวเด็ดเลยครับผมตัวแว่นตัวนี้นะครับสามารถปรับที่ขาได้ด้วยนะท่านผู้ชม คือสร้างความกระชับตอนที่เราทำงานนะครับแล้วน้ำหนักก็ค่อนข้างเบานะครับ คือแว่น FESTOOL นี้นะครับนอกจากจะพับอย่างนี้ได้นะท่านผู้ชมมันยังให้ตัวบนกับล่างอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ โอ้โหคิดมาดีจริงๆอย่างเช่นถ้าเกิดเราแบบไม่พอดีกับหน้านะครับก็สามารถปรับได้หลายทิศทางครับ เป็นแว่นเป็น safety gear หรือว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันในการทำงานช่าง ตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนอกจากจะทำงานไม้แล้วยังทำงานช่างอื่นๆได้ด้วยนะแบบว่าถ้าเกิดทำไปก่อสร้างต่อเติมอะไรเงี้ยตัวเนี้ยแนะนำเลยครับนอกจาก คือตัวเนี้ยสวยหรือไม่สวยเนี่ยไม่รู้แหละแต่ว่าฟังก์ชันอย่างเงี้ย จัดมาเต็มตามสเปคของ FESTOOL เนี่ยเขาเคลมว่ามันกันกระแทกได้กันใบมีดได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ตัวนี้ ก็ได้รับการรับรองพวก CE EAC อะไรต่างๆนานานะครับคือเป็นมาตรฐานการ safety หรือการผลิตของเขาแหละ นะครับตัวนี้ ส่วนตัว ขาแว่นตัวนี้นะครับ ก็สามารถ ให้ตัวได้ครับ ตัวนี้มันจะแบบไม่กดเรามากเกินไปตอนที่เราใส่ทำงานนานๆนะครับ คือ มันค่อนข้างนุ่มนุ่มเลยแหละครับ นุ่มเลยคล้ายๆเส้นลวดนะครับ โอ้โห ก็โอเคเลยนะสำหรับแว่นผมคิดว่าตัวนี้ ครับโครงสร้าง body ก็เป็นพวกพลาสติกนะครับ ผสมกับ ตัวนี้ครับมันจะมี รู้สึกว่าตัวนี้ ยางนุ่มๆนะครับ คอย safe ไว้ ที่เขาเคลมไว้นะครับสำหรับตัวนี้เขาบอกว่ามันจะไม่เป็นฝ้านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ โอเค ตัวนี้มันก็จะให้ส่วนโค้งที่เข้ากับใบหน้าของเรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองใส่นะครับ แล้วเดี๋ยวลอง test ดู โอเคครับ เดี๋ยวลอง test ดูว่าใส่แล้วจะเป็นยังไง ก็ค่อนข้างกระชับนะครับท่านผู้ชม พอใส่แล้ว เดี๋ยวผมลองทำให้เป่าข้างบนให้มันเป็นฝ้าแล้วกัน มันก็มีฝ้านิดนึงนะครับ มันก็ไม่ได้แบบ 100% ซะทีเดียว แต่ว่ามันก็หายนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ค่อนข้างกระชับเลยครับท่านผู้ชม ตัวสันจมูกเนี่ยทำได้ดีมากนะ เพราะว่ามันให้ตัวได้ แล้วก็เหมาะกับเอเชียอย่างเรานะ ที่สันจมูกไม่ได้โด่งเหมือนพวกฝรั่งนะครับ โอเคครับสำหรับแว่น FESTOOL วันนี้ก็น่าจะจบรีวิวประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ iToolMart นะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ สวัสดีครับ